สัตว์เลี้ยงตัวใหม่มานะครับ เพียงแค่เติมเพชรครบ สามร้อย เราก็จะได้เสือหรือว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ครบทุกชิ้นเลยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่มแจกหนึ่งรางวัลนะครับ แต่ว่ากติกายังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bps นะครับ วันนี้กิจกรรมใหม่มา สอง กิจกรรมนะครับ เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับ เราไปดูกิจกรรมแรกกันก่อนนะครับ กิจกรรมแรกก็คือกิจกรรม Top Up เก้าจุดเก้า กิจกรรมนี้นะครับ ก็คือเราเพียงแค่เติมเพชรครบตามจำนวนที่มันกำหนดนะครับ เราก็จะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่มานะครับ เป็นเจ้าเสือตัวนี้นะครับ ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับ skill ก็จะ เป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกหนึ่งทีนะครับ อันนี้เป็นเสือนะครับ สัตว์เลี้ยงปกติเลยนะ แต่ว่า สอง อันล่างจะเป็น skin ครับ อันนี้เป็นเสือสายฟ้าโคตรเท่นะครับผม ส่วนอันนี้เป็นเสือไฟ เฮ้ย ได้อยู่นะ เสือไฟตัวนี้ได้อยู่ครับ เท่เท่เท่ very good เติมครบ สามร้อย เพชรนะครับ แล้วเราก็จะได้สัตว์เลี้ยง สาม skin นี้เนาะ เดี๋ยวเราไปรับกันเลยนะครับ นี่ นี่ นี่น้องเสือเดี๋ยวเราสวมใส่กันเลยดีกว่า แง อย่างเท่นะครับน้องๆ อันนี้ อันนี้คือแบบไม่มี skin นะ อ๋อ อันนี้ skin level หกครับ เป็นเสือขาว แต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ผมว่าอันนี้เท่อะแต่ผมว่าสายฟ้าอันเนี้ยเท่นะครับผม โอเค ครับผมก็สำหรับกิจกรรมที่ผมจะมาแจกนะครับ ผมขอ สองร้อยห้าสิบ ไลค์นะครับ ถ้า สองร้อยห้าสิบ ไลค์เมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มแจกนะครับ คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ไว้นะครับ กดคนละไลค์ คนละหนึ่งแชร์นะครับ ครบ สองร้อยห้าสิบ ไลค์เมื่อไหร่นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสุ่ม แจกให้นะ ถ้ากิจกรรมมันยังไม่หมดนะครับ แต่ถ้าว่ากิจกรรมมันหมดก็ bye bye เจอกันคลิปหน้านะครับผม อีกหนึ่งกิจกรรมที่มันมานะครับ นอกจากกิจกรรมเติมมันนี้นะครับ อ่า นั่นก็คือตู้ Diamond Royale ใหม่ครับ ตู้ Diamond Royale ใหม่จะเป็นสภาพเหมือนอันก่อนเลย แต่ว่าเป็นตัวของผู้หญิง น่ารักสวยดีนะครับ นี่เห็นไหม เป็นตัวของผู้หญิงครับ ทรงผมน่ารักมาก แล้วก็ลายพราง <laughs> ลายพรางก็โอเคอยู่มั้ง ผมก็ไม่รู้ว่ะ เออ โอเคแหละ ผมมีบัตรอยู่ ยี่สิบเอ็ด ใบนะครับ เดี๋ยวเราก็สุ่มไปเลยดีกว่าเนาะ เออหือสภาพ โอ้โห เหี้ยโคตรเกลือ อันนี้ไม่เกลือจัด โอ้โห เห็นแล้วท้อ เห็นแล้วท้อใจ ก็นั่นแหละไม่ได้นะครับผม แต่จริงๆผมว่ามันก็ ไม่น่าจะมีคนใส่เท่าไหร่แต่เป็นทรงผม ทรงผมมันสวยมากจริงๆ ทรงผมมันสวยมากจริงๆนะครับ ตู้ใหม่ นี่มีของ ห้า ชิ้นด้วยกัน มีมาร์กนะครับ มีลายเมคอัพ ทรงผม ผมว่าน่ารักดี แล้วก็รองเท้านะครับ กางเกง แล้วก็เสื้อ ผมคิดว่าไม่มีใครใส่หรอก แต่เสื้อไม่แน่ เสื้อสวยมากเลย เสื้อสวยดีครับ เซ็กซี่ดี โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเอ่อ skin ของเสือกันนะครับ เสือ skin ทำเอ้ย skill มันทำอะไรได้ skill มันก็คือลดระยะเอฟเฟกต์ skill mark เป้าหมายของศัตรู ฮะ ที่ผมไปดูมามัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สงสัยมันจะ nerf เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออย่างตัวเอ่อโมโคใช่ไหม skill mark ก็คือมีตัวอะไรบ้าง มีโมโคนะครับผม ซีโร่ นี่ตัวนี้ที่ mark ที่มันสามารถ mark ตัวละครได้นะครับ แล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าวะผมผมผมก็ไม่แน่ใจมีสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งอะไอ้ที่เป็นมังกรนะครับ มังกรปีศาจอะนั่นแหละ อย่างโมโคนะครับ ถ้าสมมติว่าเรายิงแล้วเราจะเห็น mark เป็นเวลา ห้า วิใช่ไหม เราก็ลบไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ห้าลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลบไป สองจุดห้า วินะครับ ก็เหลือ สองจุดห้า เราติดสถานะ mark แค่ สองจุดห้า วินะครับ ถ้าสัตว์เลี้ยงเราเวลสามนะ แต่ว่าถ้าเวลแรกก็เท่าไหร่เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดไปจาก ห้าเลยประมาณนั้นนะ สี่วิ สี่วิหน่อยๆเนี่ย อันนี้ก็สามวินะครับ อันนี้ก็ สามจุดห้า เอ้ย สองวิ แล้วก็ สองจุดห้า ประมาณนั้นแหละนะครับผม ใครที่อยากได้ คอมเมนต์ ยู ดี ไว้ครับ กดไลค์ถึง สองร้อยห้าสิบ ไลค์ได้ผมมาสุ่มแจกให้นะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละเนาะ ส่วนตัวผมว่า skin ไม่ค่อยจะอันนั้นสักเท่าไหร่นะ อย่างอื่นดีกว่านะครับ แต่ว่าสัตว์เลี้ยงมันเท่ดี แล้วก็ใช้ใช้แล้วก็เปลี่ยน skill ไปก่อนดีกว่า เปลี่ยน skill ไปนี่ up เลยก็ได้ แค่สอง เรียบ เออ เรียบ นี่ นี่ นี่แหละเวลนี้แหละยาก <laughs> เวลนี้แหละยากเราเอาไว้ห้าพอครับ <laughs> เราไว้ห้าพอ อันนี้เป็นท่าทาง สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมคอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์ไว้นะครับ สองร้อยห้าสิบไลค์เมื่อไหร่แล้วผมมาสุ่มแจก สวัสดีครับ